ทุเรียนปากช่องกว่า ห้าสิบ สวนมารวมตัวกันในงานเทศกาลทุเรียน GI ทุเรียนปากช่องเขาใหญ่ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้มีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครราชสีมา ทุเรียนเนื้อเนียนนุ่มละมุนจาก ห้าสิบ สวน สายทุเรียนต้องมา ณ อบต.หนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง ทุเรียนมีหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งหมอนทอง ก้านยาว หลินหลง หมู่ซานคิง สายพันธุ์เวียดนาม นกหยิบ พวงมณี ชะนี เรียกว่ามีทุกสายพันธุ์ ซึ่งมีรสชาติอร่อย เนื้อเนียน เนื่องจากพื้นที่ปลูกทุเรียนปากช่องนั้น เป็นชุดดินที่เกิดจากการผุพังสลายตัวของเศษหินเชิงเขา ของหินดินดาน ที่แทรกกับหินปูน ดินบนเป็นดินเหนียวปนทราย ระบายน้ำได้ดี แต่ยังคงดูดซับน้ำไว้ในปริมาณที่เป็นประโยชน์กับพืชนอกจากนี้ยังมีการแปรรูปทุเรียนนำมาทำเป็นอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่น ไอศกรีมทุเรียน พิซซ่าหน้าทุเรียน ทุเรียนกวนเป็นต้น การจัดงานนี้เพื่อสนับสนุนสินค้าเกษตรและพืชผลทางการเกษตรอื่นๆ ในอำเภอปากช่อง ซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกผลไม้ได้ดีทุกๆชนิด